ผลการดำเนินงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองเข้หนองตูม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสุขไพบูลย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนเด็กทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ คน ครูผู้ดูแลเด็ก ห้า คน แม่บ้าน หนึ่ง คน จัดการศึกษาตามแนวคิดไฮสโคป เน้นกระบวนการเรียนรู้และการลงมือทำ หรือมากกว่าการท่องจำ ให้เด็กได้ลองวางแผนลงมือปฏิบัติ และคิดทบทวน Plan Do Review ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ฝึกความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โดยจัดสภาพแวดล้อม และบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ ผ่านมุมสำคัญที่หลากหลาย ผ่านสื่อการเรียนรู้ และอุปกรณ์ กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง เป็นกิจกรรมที่เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ในรูปแบบและทิศทางต่างๆ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ การประสานสัมพันธ์ของกลไกของร่างกาย
สวัสดีเจอกันยามเช้า พวกเราสดใสแข็งแรง ออกกำลังให้แก้มแข็งแรงเราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่
กิจกรรมพานิทานกลับบ้าน เปิดโอกาสให้เด็กๆได้เลือกหนังสือนิทานที่ตนเองสนใจ กลับไปอ่านที่บ้าน เด็กๆสามารถเลือกยืมนิทานกลับบ้านได้ทุกวัน โดยมีกติกาว่าต้องนำหนังสือเล่มเก่ามาคืนก่อนถึงจะยืมเล่มใหม่ได้
โยงโยงไปโรงเรียนอ่านพร้อมกัน โยงโยงไปโรงเรียน
กิจกรรมกลุ่มใหญ่ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ฝึกการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ฝึกให้เด็กได้มีโอกาสฟัง พูด สังเกต คิด แก้ปัญหา ใช้เหตุผล และฝึกปฏิบัติ โดยจะส่งเสริมเรื่องพัฒนาการด้านภาษาเป็นหลัก กิจกรรมวางแผนปฏิบัติทบทวน ขั้นตอนการวางแผน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของตนเอง เริ่มจากการวางแผน เด็กๆจะได้เลือกกิจกรรมหรือสิ่งที่อยากเล่น รวมทั้งเลือกพื้นที่หรือมุมที่ตนเองสนใจ อยากจะเข้าไปเล่น ขั้นตอนการปฏิบัติ เป็นช่วงที่เด็กลงมือปฏิบัติธรรมตามที่ได้เลือก เป็นการสร้างองค์ความรู้ผ่านการเล่น ในแบบต่างๆ ได้แก่ สำรวจการประดิษฐ์หรือการสร้างสรรค์ การสมมุติ ขั้นตอนการทบทวน เป็นการทบทวนสิ่งที่ตนเองทำ โดยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองเล่น พร้อมทั้งคิดทบทวน ตั้งแต่แผนแรกเริ่มที่ได้วางไว้
ต่อบ้านก่อน
ต่อบ้านก่อน ต่อบ้านแล้วต่อตรงไหนของบ้านก่อนครับ
ต่อตรง ต่อข้างล่างก่อน
ต่อข้างล่างก่อน
ต่อขึ้นมา
ต่อขึ้นมา
แล้วก็มีหลังคา
อ่าแล้วก็ต่อหลังคา
กิจกรรมเล่นสนุกนอกห้องเรียน ด้วยกิจกรรมเล่นสนุกนอกห้องเรียน เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆออกไปนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออกอย่างอิสระ กิจกรรมสดชื่นหลังตื่นนอน เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนกลับบ้าน การทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ การฟังนิทาน การร้องเพลง รวมถึงการเล่นเกมการศึกษา ซึ่งเป็นเกมที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา ก่อนกลับบ้าน เด็กๆต้องเช็คเอาท์โดยเก็บรูปไว้ในกล่องให้เป็นระเบียบเรียบร้อย